พี่โนจะมาสอนวิธีการทำบาร์ไลฟ์สดแบบง่ายๆนะครับ อย่างแรกนะครับให้เรามาตรงซอสตรงนี้นะครับ มาตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับปุ๊บจากนั้นนะครับกดตรงนี้ครับ color source แล้วให้เราเนี่ยพิมพ์ชื่อนะครับว่าบาร์แล้วกดโอเคถ้าเราจะเปลี่ยนสีนะครับให้เรามากดตรง select color ตรงนี้อ่าแล้วก็เอาเมาส์มาบริเวณนี้ครับลากเพื่อหาสีที่ต้องการเลยสมมุติว่าตอนนี้มันใกล้จะตรุษจีนแล้วใช่ไหมอ่าโทนแดงๆก็เอามาสีแดงแล้วกดโอเคปั๊บชี้นะครับมาตรง width ตัวนี้ครับปรับเป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะ ส่วน height ส่วนสูงนะครับ ก็ปรับเป็นสัก สามร้อย แล้วก็กดโอเค ทีนี้เราจะมาใส่ตัวหนังสือนะครับ ก็มากดบวก แล้วก็มาที่ text จี ดี ไอ ตัวนี้ จากนั้นนะครับเราก็กดโอเคไปได้เลยปั๊บ จากนั้นนะครับให้เราเอาเมาส์มาคลิกตรงบริเวณ text ตรงนี้ครับ คลิกหนึ่งทีครับ พิมพ์ข้อความที่เราต้องการได้เลยพี่โนขายทุกอย่าง จากนั้นนะครับก็ให้เรากดโอเคได้เลยปั๊บ ถ้าเราต้องการที่จะย่อขยายข้อความนะ ให้เราเนี่ยเอาเมาส์ไปชี้ตรงมุมเนี่ย ตรงมุมของข้อความนะครับ มุมไหนก็ได้ ซ้ายขวาได้หมดนะ เอาไปชี้แบบนี้นะครับ ตรงไหนก็ได้ แล้วก็ drag เพื่อย่อข้อความ drag ไปทางขวาขยาย drag ไปทางซ้ายย่อ พอได้ขนาดที่ต้องการแล้วก็ปล่อย จากนั้นก็เอาเมาส์ไปชี้ด้านบนแบบนี้ให้มันขึ้นเมาส์หัวเดียวนี้และคลิกค้างแล้วก็ลาก พี่โนจะลากไว้อย่างนี้แล้วก็ปล่อย เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือการทำบาร์ไลฟ์สดง่ายๆในเบื้องต้นนะครับ พี่โนสอนทำไลฟ์สำหรับแม่ค้าออนไลน์สั้นกระชับเข้าใจง่าย และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ